ผมมันสายปลาช่อนข้างทางครับ หมายที่ทุกคนตกได้ครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree.
ก็สวัสดีครับ ผมนสมหมายแตกนะครับ เช้านี้ผมก็จะพามาตกปลาเช่นเคยครับ หมายก็จะเป็นคลองหลอดนะครับ คลองหลอดข้างทางแบบนี้เลยครับ ผมมันสายปลาช่อนข้างทางครับ หมายที่ทุกคนตกได้ครับ แต่วันนี้ผมมีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันเช้า ผมก็จะใช้เป็น S2 เหมือนเดิมครับ จากค่ายเหยื่อจากค่ายโคราชาครับ แต่วันนี้ค่อนข้างจะมีลมนะครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปครับลุยกันเลย เวลามีน้อย ดูครับ หมายสวยๆโอ้โหกัดแล้ววิ่งเลยนะครับ กัดแล้ววิ่งเลยทะลุยังไงเนี่ย สักครู่นะครับ ไซส์ก็ นั่งเลยแล้วกัน ไซส์ก็พอได้อยู่ครับ อ้วนๆเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนนัทโครชา คือดูดแล้ววิ่งเลยนะครับตัวนี้ ตบวิ่งเลยผมก็เลยวิดสวน ถ้างั้นมันส่งไม่ทันครับเพราะว่ากัดแล้ววิ่งเลยต้องสวนครับ อ้วนๆเลยครับ ปลาช่อน ไซส์นี้กบยาง S2 ครับ เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับเผื่อมีตัวอีก S2 สื่อรถ หยอดดูครับ มาแล้ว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 กัดไม่โดน ไปแล้ววิ่ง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 แล้ว อยู่ไหมเนี่ยอยู่ครับอยู่ อยู่
ไปกี่ตัวเนี่ยวันนี้
สองสามตัวครับเพิ่งออกมา
รอกินเบียร์
ครับ มันข้างทางนะครับ มันข้างทางนะครับก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึง เพราะมันน่ามีตัวมากเลย สักครู่นะครับ ปลาช่อน ไซส์ก็ ไม่โตมากครับ กำลังดีเลย ไซส์นี้ ทำเค็มเนี่ย ครับ ก็กำลังจะเล็กก็ไม่เล็กครับไซส์แบบเนี้ยกัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชาครับสีส้ม rainbow เฮ้ย โอ้โห สวยจิบหายเลยตัวนี้ ดูครับจะหลุดแล้วมันเข้าตาด้านนอกแล้วครับ เนี่ย โอ้โห สวยจริงๆ <laughs> มันกัดยังไงของมันวะ เดี๋ยวมันหลุดก่อนนะครับ เนี่ย โอ้โหโคตรสวยเลย ฟาวไปเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งทางเรื่องครับกบยาง S2 ก็ผลงานก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ลุยกันต่อครับ S2 ซื้อรถ ลองตรงนี้ครับ ไม้เดียวเลยครับ พื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับ ทีเดียวเลย สักครู่ครับ ไซส์ก็พอได้ครับตัวนี้ มันมืดตัวเนี่ย พอได้ครับตัวนี้ โอ้โหผมวัดแรงขนาดนี้เลยเหรอดูครับ ปอด ฉีกเลยนี่ ผมก็ว่าผมวัดเบาๆเองนะ <laughs> กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีส้มเรนโบว์ เสียงรบกวนนิดนึงนะครับเสียงรถก็มันข้างทางกันนะครับหมายมหาชน ผลงานก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ในคลิป โอเคครับไซส์พอได้ ลุยกันต่อครับลองซ้ำใหม่เผื่อมีตัวอีก S2 สื่อโหลด ดูตรงนี้ครับ ไม้สองไม้เอง ขาดอีกแล้ว เหลือเกินน้ำมันขึ้นหมด นิดเดียว ยกก่อนแล้วกัน น้ำมันขึ้นหมดครับ ก็คือตีเนียนๆเลยนะครับตรงนี้ ขึ้นผักลากลงไม้เดียวเลยครับ กัด สักครู่นะครับ ทะลุไม่มีหลุดครับ ไซส์ก็ กำลังครับ กัดตรงว่าใหญ่กว่านี้ครับสกัดเป็นกบยาง S2 นะครับสีส้มเรนโบว์ อ้วนๆครับ ล่าปลาช่อนคลองหลอดเนาะ แต่วันนี้มันลมครับ ตีเนียนๆนะครับขึ้นผักลงมาเมื่อกี้ตูมหุ่มรถคันแล้วก็ สวนเลย ปัดปลาติดง่ายแน่นอนครับ เชียบลุยกันต่อเดี๋ยวหมดเวลาก่อน S2 สื่อรถ ก็สรุปครับ ผมได้มา 4-5 แต้ม จะกลับแล้วครับ แต่วันนี้เสียทหารเอกไปหนึ่ง ก็โอเคครับหมายธรรมชาติ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ไปครับ วันนี้ต้องกลับแล้วหมดเวลา ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับ